สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อินดี้ ชาแนล นะครับ แล้วก็พบกับผมเช่นเคยนะครับ โอเคนะครับ อ่า วันนี้อยู่กันกับ อ่า เว็บนะครับ yimresearch นะครับ เป็นเว็บตอบแบบสอบถามนะครับ ซึ่งทำในมือถือก็ได้นะครับ เป็นตัวแอปก็มีนะครับผม แต่ว่าวันนี้ผมมารีวิวนะครับ อ่า ในเว็บนะครับ โอเคนะครับ อ่ะ ตัวเว็บเนี่ยก็เป็นประมาณนี้นะครับ อ่า มีแบบสอบถามให้ทำก็คือสะสมเป็นคะแนนตามนี้นะครับ แล้วเราแลกของรางวัลได้นะครับ โอเคนะครับ อ่ะนะครับ วิธีทำแบบสอบถามนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็มาที่แบบสอบถามได้เลยนะครับ อ่า นะครับ มีหลายอันเลยนะครับ อ่ะ เราไปดูแบบสำรวจทั้งหมดกันนะครับ ในมือถือก็เมนูคล้ายๆแบบนี้นะครับ อ่ะ นะครับ เมื่อกดมาแบบสำรวจนะครับ ให้เราเลือกที่แบบสอบถามทั่วไปนะครับ หรือว่าแบบสำรวจกลุ่มเฉพาะก็ได้แล้วแต่เรานะครับ แต่ว่าผมแนะนำให้ อ่า สำรวจทั่วไปก่อนละกันนะครับ ง่ายกว่านะครับ ก็อันนี้ครับ จะมีแบบสอบถามเพื่อนๆทำนะ เพื่อนๆลองคลิกทำได้เลยครับ อ่า อย่างเช่นผมเอา อ่า นี้แล้วกันนะประมาณนี้ครับ อ่า แบบสำรวจอันนี้ก็กดคลิกไปทำนะครับ อ่า ก็จะได้แท็บใหม่ขึ้นมาแบบนี้ครับ อ่า หรือว่าเป็นมือถือก็อาจจะเปิดแท็บไปนะครับ อ่า เพื่อนๆก็ลองอ่านดูครับว่าเขาให้ดูอะไรหรือเปล่านะอย่างเช่น อ่า การสำรวจนี้นะครับ อ่า ระยะเวลาในการทำประมาณเจ็ดนาทีนะครับ ก็อย่าทำให้มันไวเกินไปนะครับ เราอาจจะโดนจับว่ามั่วประมาณนี้ครับ ก็กดเริ่มทำแบบสำรวจได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยก็กรอกข้อมูลง่ายๆนะครับ แต่ว่านะครับ ถ้ามันเป็นแบบสำรวจเกี่ยวกับ คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นเดือนพฤษภาคมผมกดลองกดให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า นะครับ ก็คล้ายกับอันเมื่อกี้เลยนะฮะ นะ แต่อาจจะต้องไปดูวิดีโออะไรเขาก่อนประมาณนี้ครับ อ่า อย่าง อย่างเช่นเนี้ยครับ ก็เขาให้เข้าไปอ่านไปดูเฟซ เฟซบุ๊กก่อนนะครับ ก็ว่ามีคำศัพท์อะไรบ้าง ก็ลอง ก็ลองกดเข้าไปดูนะครับ อ่า อย่าง อย่างเช่นกดมาแล้วเจอแบบเนี้ย ก็ลองดูเพิ่มเติมนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ ประมาณนี้ครับ อ่า เนี่ยครับ อ่า เราก็ลองดูไปแบบสอบถามก็จะออกประมาณนี้ในนี้แหละครับ โอเคนะครับ ก็เมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะได้คะแนน อ่า ขึ้นมาด้านบนนะครับ อ่า นะครับ คะแนนเราจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถนำคะแนนตรงนี้ครับ ไปแลกของรางวัลได้นะครับ เอาเรามาดูที่ของรางวัลกันนะครับ อ่า ของรางวัลเนี่ยนะครับ ก็มีแลกเป็นเงินสดนะ หนึ่งร้อยบาท ก็คือใช้ หกร้อยสี่สิบสี่ คะแนนนะครับ แลกหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาทนะครับ แล้วก็มีบัตร อ่า เงินสดนะครับ True Money นะครับ บัตรเงินสดของ วันทูคอ นะ ค่ายอื่นก็มีนะครับ ก็อันนี้ก็มีนะครับผมนะฮะ อ่ะ หรือว่าจะเป็นบัตรชมภาพยนตร์ก็ได้นะ เมเจอร์นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะ ไลน์ Gift Card ก็ได้เหมือนกัน เซ็นทรัล โรบินสันได้หมดเลยนะ ก็นะครับ แนะนำนะครับว่าก็แลกตามที่เพื่อนๆที่สะดวกนะครับ ว่าจะใช้อะไรนะครับ ก็ใครจะแลกบัตรเงินสดก็ได้ ห้าสิบบาท ใช้คะแนนแค่ สองร้อยห้าสิบแปด คะแนนเท่านั้นนะครับ ก็วิธีสมัครง่ายๆนะครับ ก็ ไปกรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ สมัครฟรีทำฟรีนะครับสำหรับเว็บ yimresearch นะครับ ก็กดสมัครในเว็บก่อนนะครับ จากนั้นค่อยโหลดแอปมาใช้ก็ได้นะครับ โอเคนะวิธีสมัครก็ง่ายๆนะครับ ด้านล่างคลิปนะครับ จะมีลิงก์แนบไว้ให้เพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์นี้เลยนะครับ จะพาเพื่อนๆไปสมัครนั่นเองนะครับกดไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นในมือถือก็กดลูกศรตรงนี้ครับ ลงมาจะเจอลิงก์นะครับ โอเคนะครับ ก็กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ ข้อมูลส่วนตัวเราอีเมลที่ใช้ในการสมัครแค่นี้เองนะครับ ก็ ครั้งหน้านะครับคลิปหน้าจะมารีวิวในการถอนเงินนะครับ ก็เพราะว่ามีช่องทางในการถอนเงินที่ช่องทางหนึ่งที่ เราจะได้ เราจะใช้คะแนนเนี่ยน้อยกว่านะครับ ก็ผมไม่แน่ใจว่า ต้องเอาไป ไม่แน่ใจว่าใช้กี่คะแนนแต่ว่าน้อยกว่านะครับ เดี๋ยวลองดูวิธีก่อนนะครับ ก็ใครที่สะสมครบแล้วก็เดี๋ยวค่อยแลกแล้วกัน หรือว่าจะแลกก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมมา แสดงวิธีที่มัน ใช้แต้มน้อยกว่านิดนึงนะครับ ในการแลกนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ช่วงนี้ก็สะสมคะแนนก่อนแบบสำรวจเยอะมากนะครับ แบบสำรวจเยอะจริงๆนะครับ อ่าก็เก็บสักครั้งยี่สิบเนี่ยยี่สิบ สามสิบอ่ะหมดทำหมดนี้ก็ห้าสิบ หกสิบคะแนนแล้วก็ประมาณนี้ครับแบบสำรวจเขามาเรื่อยๆนะครับมาดูวันที่นี่ครับเขามาเรื่อยๆนะ นอกจากนี้เขายังเตือนเราในอีเมลอีกนะครับ แจ้งเตือนเราในอีเมลฮะอ่าประมาณนี้ครับเนี่ยครับก็มี yimresearch เนี่ย อ่าอีเมลมาแล้วนะอ่าอีเมลมาแล้วอ่าอย่างวันที่วันที่หนึ่งอ่าวันที่สองนะครับก็อีเมลมาแล้วนะครับ เกี่ยวกับการซ่อมบำรุงยานพาหนะประมาณนี้ครับเราเข้ามาสามารถเข้ามาทำได้นะครับ หรือว่าจะเข้าไปในนั้นก็ได้เหมือนกัน เข้ามาในนี้ปุ๊บก็กดเข้ามาเนี่ยครับอ่าแบบสอบถามเนี่ยสี่สิบคะแนนโอ้เยอะมากเลยครับก็กดทำแบบสอบถามเนี่ยครับ อ่าสองร้อยห้าสิบคะแนนใช่ไหมครับที่แลกบัตรเติมเงินห้าสิบอันนี้ก็ได้สี่สิบแล้วครับทำยังไงทำดีๆยังไงก็ผ่านนะครับ โอเคครับอันนี้ทำง่ายวิธีทำง่ายนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับสำหรับอันนี้นะครับ ก็อันที่เป็นสีส้มๆเนี่ยคือทำได้นะครับ แต่ว่าอันที่สิ้นสุดแล้วเนี่ย ทำมันมีสองกรณีคือ ก็คือทำแล้วกับหมดเวลาหมดอายุแล้วนะเขาจะมีวันหมดอายุใช่ไหมครับ อ่าสามสิบเอ็ดเดือนห้าครับซึ่งวันนี้มันเป็นเดือนหกแล้วก็หมดเนี่ย อันนี้ก็เหลืออีกเหลืออีกสิบกว่าวันหมดนะครับอันนี้ก็เหลืออีกเดือนนึงนะ ก็ทำอันที่ใกล้จะหมดเวลาก่อนนะครับอ่าตรงนี้ก็มีอีกนะครับ แบบสำรวจเฉพาะกลุ่มเนี่ยอาอาจจะได้คะแนนมากกว่านะประมาณนี้ครับอย่างเช่นเนี่ยสำรวจการท่องเที่ยวประมาณนี้ครับสำรวจชีวิตประจำวันประมาณนี้ได้ร้อยกว่านะครับ สังเกตว่าแบบสอบถามได้เยอะมากนะครับ เร่งด่วนเนี่ยก็ ผมไม่เคยทำไม่ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าแค่สองอันนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวคลิปหน้านะครับมาสอนวิธีแลกเงินแลกของรางวัลกันนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากรับชมก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนะครับแล้วก็กดติดตาม channel ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยนะครับยังไงนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ